สวัสดีค่ะ จากเพจ Rainbow Ribbon เหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ จะมาสอนทำตัว ตัวตะขาบนะคะ หรือว่าตัวดอกหญ้านะคะ เพื่อ เอ่อ ล้อมตัวพวงมาลัยไว้ให้มันมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็น Ribbon เบอร์สองแบ่งครึ่งนะคะ ความยาวก็อันนี้แล้วแต่เราถนัดก่อน ไม่ ไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่าจะต้องตัดเท่าไหร่นะคะ เอาที่เราถนัดนะคะ ก็คืออย่างที่ใช้เนี่ย จะใช้เป็นครั้งละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้วนะคะ ต่อครั้งนะคะ ซึ่ง ให้เราตัด Ribbon เบอร์สองนะคะ ตามความยาวที่เราถนัดเลยนะคะ ออกมาเป็น จะใช้ทั้งหมดสองเส้นนะคะ แต่ว่าสอง สองเส้นที่ว่าเนี่ยก็คือจะทำการแบ่งครึ่งออกนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะใช้สองสีนะคะ อ่ะ เราจะทำมีตัวอย่างไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ให้เรา ให้เราจับซ้อนกันแบบนี้นะคะ อ่ะ ลักษณะจะได้ที่ได้จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาเริ่มทำนะคะ อันนี้คือแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ ให้เอาเส้น สองเส้นนะคะ จะสีใดก่อนก็ได้ขึ้นก่อน แต่ว่าเมื่อกี้เราเอาเส้นสีขาวไว้ด้านล่าง แล้วก็เส้นถัดมาเราก็ต้องเอาสีขาวไว้ด้านล่างเหมือนกันนะคะ อ่ะ เริ่มจาก เส้นซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาเส้นที่อยู่ด้านขวามือนะคะ วางทับเส้นที่อยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้จับเส้นที่เฉียงมาทางด้านขวามือนะคะ พับขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ พับงอ งอขึ้นทบกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทำการสอดเข้าช่องนี้ ตรง ตรง ตรงช่วงนี้อาจจะยากหน่อยนะคะ สำหรับมือใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วน่ะก็ยังไม่ได้ค่อยถนัดมากเท่าไหร่ อ่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้จับเส้นตรงนี้ไว้แล้วดึง แต่วิธีของน้อยหน่าคือจะบิดตรงนี้กลับด้วย ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ดึงเส้นบนช่วยด้วยนะคะ เพื่อ ให้มันกระชับรวดเร็วมากขึ้น สิ่งที่ได้ก็ จะได้เป็นเหมือนเส้นเมื่อกี้นะคะ เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกันหรือยัง เห็นไหม เหมือนกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะสอนทำสองเส้นก่อนนะคะ เพราะว่า อันนี้เราใช้เป็นสองเส้นนะคะ ได้ลักษณะเป็นลายแบบนี้ ค่ะ ทีนี้หยิบเส้นแรกขึ้นมานะคะ และเอาเส้นที่สองนะคะ วางทับเส้นแรกแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วให้พลิกกลับด้านกลับมา พลิกกลับด้านกลับมานะคะ ได้ลักษณะเป็นแบบนี้ หรือว่าจะจะจับลักษณะแบบนี้แล้วแล้วก็วางทับแบบนี้เลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหันกลับมาแล้วก็พลิกกลับมาแบบนี้ก็ได้นะคะ จับแบบนี้เลย แล้วให้เอาเส้นแรกตรงนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้ สอดเข้าใต้ช่องเส้นขาวนะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ สองเส้นคู่กันนี้ พับแบบนี้นะคะ พับทบกันนะคะ และสอดเข้าใต้เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วจับไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันหลุด ให้ดึงเส้นนี้นะคะ ล็อกไว้ ล็อก Ribbon นะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุด ดึงนะคะ ดึงหน่อยหนึ่งนะคะ ทีนี้ตรงนี้มันยังหลวมอยู่ ให้ดึง เพื่อล็อก ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ อ่ะ ขั้นตอนถัดไปทำไงต่อ เส้นมันคนละทิศคนละทางแล้ว ถ้าจะทำให้มันไปทางเดียวกันก็คือจับเส้นถัดมาเส้นนี้นะคะ พับเหมือนเดิม พับทบนะคะ แล้วก็สอดใต้ช่องนี้ ปึ๊บ จับไว้ก่อนนะคะ แล้วทำการดึงนะคะ จับไว้แล้วก็เอาเส้นของมันเองนี่นะคะ ที่ที่มันดึงได้เนี่ยค่ะ ดึงล็อก Ribbon ไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกัน ถ้าถ้าเราดึงถูกเส้นนะคะ ถ้าเราดึงถูกเส้น เส้นมันจะล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมคือเส้นนี้มันมันยังหลวมอยู่เห็นไหมคะ ให้ดึงให้มันแน่น แค่นี้เองนะคะ อ่ะ ขั้นตอนถัดไปทำอย่างไรต่อ ทีนี้เมื่อกี้เราเราเริ่มถักไปทางนี้ใช่ไหมคะ ทางนี้เราก็มาเริ่มถักทางนี้บ้าง สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จับเส้นแรกนะคะ เส้นแรก พับทบ แล้วก็ทำเหมือนเดิมคือสอดออกช่องข้างในนะคะ แล้วดึงล็อกเพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกัน ดึงการดึงล็อกนะคะ ต้องดึงทั้งสองเส้น คือเส้นที่ล็อกตรงนี้ แล้วก็เส้นที่เราสอดเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันแน่น ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมคือเส้นถัดมา เส้นที่อยู่ริมสุดนะคะ พับทบ แล้วก็สอดออกช่อง เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ดึงเส้นของมันนะคะ ล็อก ล็อกไว้ มันจะทำให้เส้นเนี่ย มันหันไปในทิศทางเดียวกัน อย่าลืมดึงเส้นที่เราสอดเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันแน่น ทีนี้ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะคะ มันก็คือการทำสลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้เราทำฝั่งนี้เสร็จแล้ว เส้นมันไปทางนี้ เราก็มาถักทางนี้ต่อนะคะ ทำเหมือนเดิมคือ พับเส้น แล้วสอดออกช่องนี้ ปึ๊บ ล็อก Ribbon ดึงให้มันกระชับนะคะ จับเส้นถัดไป สอดเข้าช่อง ตรงกลางนะคะ แล้วก็ ดึง เส้นล็อก Ribbon ไว้ พร้อมกับดึงตรงฝั่งนี้ให้ตึงด้วยนะคะ ถ้ามันยาวเกินไปก็ดึงย้อนกลับมา ให้มันพอดีกัน นะคะ ทีนี้ถักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะทำเร็วแล้วนะคะ จะเริ่มทำเร็วขึ้นแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้ เราอยากให้มันแน่นเราก็ต้องดึงฝั่งนี้ขึ้นด้วยนะคะ เพื่อให้มันกระชับทั้งสองฝั่ง ปึ๊บ ล็อก Ribbon ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ดึงกลับมาเพื่อให้เส้นมันไม่ยาวมากเกินไป มาฝั่งนี้ จริงๆมันจะมีวิธีการทำเส้นคู่ เป็นสามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้กี่คู่ ซึ่งลายที่แต่ละคู่เนี่ย ถ้าเกินสามคู่ขึ้นไปเนี่ย มัน มันก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง ถ้าเป็นสองคู่โดยปกติก็จะ จะได้ลาย ที่เป็นนูนๆอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ เวลาเรา เวลาเราตัด Ribbon ไม่ได้ยาวมาก แล้วเวลาเราถักไปเรื่อยๆอะค่ะ เส้นมัน เส้นมันสั้นนะคะ เส้นมันสั้นสั้นลงเรื่อยๆ ทีเนี้ย เราจะมีวิธีการต่อ Ribbon นะคะ เพื่อให้สามารถถักไปได้ต่อเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะสอนให้ดูนะคะ ว่าต่อ Ribbon อย่างไรเพื่อให้ ไม่ ไม่ดู ไม่ดูน่าเกลียด หรือว่า หรือว่ามันจะได้เป็นงานที่ต่อเนื่องกันนะคะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ขออนุญาตถักไวแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลอง กรอคลิปวิดีโอดูนะคะ เห็นไหมคะ เส้นนี้เริ่มจะสั้นแล้วนะคะ พอเวลามันสั้นเนี่ยมันจะทำการพับทบไม่ได้ มันจะพับทบแล้วยากขึ้นนะคะ ลักษณะที่ได้นะคะ จะได้เป็นลายแบบนี้ เมื่อกี้ที่เราจับ Ribbon ขึ้นลักษณะ คู่กันแบบเมื่อกี้นะคะ ลักษณะลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีนูนๆอยู่ตรงกลาง ทีนี้ถ้าเราถักไปเรื่อยๆแล้ว Ribbon มันสั้นลงเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้ให้มันสามารถถักได้ต่อเนื่องนะคะ ก็คือ เดี๋ยวจะทำให้ดูจากเส้นที่สั้นแล้วนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ที่สั้นแล้วนะคะ จะทำการ ตัด Ribbon มาอีกหนึ่งเส้น ก็คือจะเอามาต่อ เอามาต่อกับเส้นเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็คือให้แบ่งครึ่งเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ ใช้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ สองเส้น ทำไมถึงต้องใช้สองเส้นนะคะ ก็คือมันจะทำให้การถักตรงตรงตัวตะขาบตรงนี้นะคะ มันมันหนาแล้วก็แข็งนะคะ อ่ะวิธีการต่อ Ribbon ทำอย่างไร ให้เมื่อกี้เราจะต่อเส้นนี้ใช่ไหมคะ เพราะเส้นนี้มันสั้นแล้ว ให้สอด Ribbon เข้าไป ข้างใน อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ พอดี ลืมไปว่าใช้สองสีนะคะ ค่ะ ก็ทำการสอดเข้าไปตรงล็อกตรงนี้เลยนะคะ ใช้เป็นสองสีเหมือนเดิมดีกว่า อ่า โอเค วิธีการต่อ Ribbon นะคะ ต่อจากเมื่อกี้ก็คือสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นแนวเดียวกับเส้นเดิมนะคะ ปึ๊บ ออกมาแบบนี้ แล้วพลิกกลับด้านนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีที่ล็อกอยู่แล้ว ให้เราสอด สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดนี่คือไม่ได้สอดออกไปด้านในนะคะ สอดขึ้น สอดให้ Ribbon มัน มันโค้งออกมาข้างนอกนะคะ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึง อ่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะออกมาพร้อมกันสองเส้นแบบนี้นะคะ เนี่ยพลิกกลับมาเหมือนเดิม ดึงให้กระชับ เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ทีนี้มันจะเป็นการต่อ Ribbon ให้ยาวขึ้น แล้วก็ทำให้เราถักได้ต่อเนื่องนะคะ เมื่อกี้ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้า Ribbon เฉียงไปทางไหน ให้เราไปเริ่มถักฝั่งนั้นนะคะ เริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านในก่อน นะคะ หรือว่าเส้นที่ อยู่ด้านนอกก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ เส้นมันจะได้ไม่ชนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกถักจากด้านใดด้านหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการต่อ Ribbon สำหรับ Ribbon ที่มันสั้นแล้วเราไม่สามารถถักต่อได้นะคะ เดี๋ยวจะถักอีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวจะจบการ สอนแล้วนะคะ แล้วก็ยังไงก็ลองไปหัดถักดูนะคะ หรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็ จะ มาถามกันได้ หรือว่าอาจจะกอภาพดูอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ จะสอนวิธีการ เก็บ Ribbon ในขณะที่ เราถักหมดแล้วนะคะ ส่วนเส้นที่เหลือนะคะ ที่เป็นการต่อเมื่อกี้ก็คือตัดออกได้เลยนะคะ เมื่อกี้จะสอนว่า ถ้าถักเสร็จจนจนครบจนครบตรงนี้แล้วนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันควรจะถักเท่าไหร่ก็คือให้เอามาวัด เอามาวัดได้เลยนะคะ ว่าเราต้องถักอีกประมาณกี่รอบกี่ครั้ง เมื่อถักได้จนครบแล้วนะคะ ให้เราเก็บ Ribbon โดยเอาเส้นที่เฉียงลงนะคะ สอดขึ้น พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ พร้อมกับดึงเส้นอีกเส้นหนึ่งล็อกไว้นะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกัน สอดเก็บเข้าไป ให้ตรงเส้นของคู่มันนะคะ ปึ๊บ ลักษณะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ที่เหลือก็คือตัดออกพร้อมกับ จะใช้กาวสองเอ่อจะใช้เทปใสนะคะ ในการติดไว้ก็ได้เพื่อ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกัน ตอนนี้มันไม่มีอะไรติดเดี๋ยวมันจะหลุดออกจากกันได้นะคะ ติดไว้เลย แบบนี้นะคะ ลายที่ได้ก็จะได้ลักษณะเป็น แบบนี้ อันนี้ลายอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ เพราะว่าการจัดเส้นของของเราเนี่ยมัน มันมันไม่เข้ากัน ถ้าจะให้สวยก็คืออาจจะต้องใช้เป็น สีพื้นอย่างนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าวิธีการมัดก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เส้นตรงสองฝั่งนี้มันเหมือนกันนะคะ อันนี้จะสอนเฉพาะวิธีการถักก่อนนะคะ วิธีการถักตัวตะขาบตรงนี้เมื่อได้ทำเมื่อได้ครบพวงแล้วทำอย่างไรให้มันติดแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ใช้กาวสายค่ะ กาวแท่ง แล้วก็ใช้ปืนกาวหยอดนะคะ ใช้ความร้อนของปืนกาวหยอดลงไป ติดเป็นจุดๆนะคะ จุดนี้ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ติดเป็นจุดๆๆไปเรื่อยๆนะคะ จนครบพวง มันจะครอบพวงทำให้พวงมีความหนา มีความหนาแล้วก็ความแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลักษณะก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่ยังไงอาจจะต้องดูให้มันตรงนะคะ ว่ามันมันตรงพวงไหมเวลาเราติดนะคะ อาจจะมีเฉียงบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ยังไงก็ฝากฝากเพจแล้วก็ฝากคลิปด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ